กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ Tony X จะมาลุย เกม Santa นะคุณผู้ชม Fat and Santa ครับผมมาจากค่าย Push Gaming นะคุณผู้ชมมาครับลงทุนมา 80,000 บาทวันนี้ ไปลุยเลยดีกว่า เกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เราต้องมาลุ้น ช่วยกันเชียร์ ไปด้วยกันนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคุณผู้ชม เรากำลังพิสูจน์หาเกมใหม่ที่แตกดี เกมไหนแตกดีคุณผู้ชมก็ไปลุยตามกันได้เลยนะ เกมไหนไม่ดีผมก็จะแจ้งไว้นะ ว่าอย่าไปเล่น เล่นไปก็เสียตังค์เปล่านะคุณผู้ชม เกมไหนดีเกมไหนโดน เกม Santa คล้ายๆเกม Rabbit เลยนะคุณผู้ชม เกมกระต่ายนะ อัตราการจ่ายเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย อัตราการจ่ายทรงเดียวกันเลยคุณผู้ชม แต่เกมกระต่ายเราแตกแล้วนะคุณผู้ชม เกม Santa ไม่รู้จะจ่ายเป็นยังไงนะ จะจ่ายดีหรือเปล่า โอ้โห รอบแรกเกลือเลยคุณผู้ชม โอ้โห เกลือเรือจัด ไปอีก8,000คุณผู้ชม 2ไม้ ถ้าไม่ work รอบนี้ต้องเพิ่ม bet นะคุณผู้ชม Santa กินขนมเค้กนะ ได้แค่5เองว่ะ สูงสุด5เอง มา Santa ขนมเค้กไม่มีให้ Santa ชิมเลยหรือไง เลยคิดดูคุณผู้ชม หมุน5รอบ ภายใน5รอบต้องได้ขนมเค้ก4ชิ้นถึงจะ ได้ free spin เพิ่ม แต่ไม่รู้ได้ free spin เพิ่มเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ต้องรอดู ปรับ ปรับ โอ้โห 200 คุณผู้ชม เชี่ย ผมว่าเกม Santa เนี่ย ทุเรศเลยคุณผู้ชม แม่งทุเรศจัด เอาดิ 14,000 ไปเลยคุณผู้ชม มา 2ตายังไม่ได้เลยคุณผู้ชม คิดเอาดิ 2ตานะ ทุเรศไปปะเนี่ย ได้ขนมเค้ก2อันก็ได้ฟรี ไม่ให้สูงสุดแค่5รอบเท่านั้น โอ้โห ผมว่ามันน่าจะจ่ายยากอยู่นะ ในการที่จะแบบ ต้องดูว่าได้รอบต่อไปจะให้เพิ่มเท่าไหร่ โอเค ขออีกตัวนึงขนมเค้ก <coughs> ต้อนรับปีใหม่ ขอเฮงเฮงรวยรวย ขนมเค้กมา2ก้อน กินไปหนู สวย ไม่รู้ได้เพิ่มกี่รอบนะคุณผู้ชม ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แต่ตากันคล้ายเกม Rabbit โอเคได้3รอบคุณผู้ชมเป็น8 โถไม่มีเลย โถโอ้โหนี่ตั้ง5อันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยที่จะได้5อันอะ น้อยนิด ถือตั้ง10,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชม มา2อันนี้เค้กโอ้โหมาอันเดียวชิบหาย รอบต่อไปต้องมีเค้กอีกอันนึงอะถึงจะได้ไปต่อนะคุณผู้ชม ขนมเค้กขนมเค้กไม่มีโอ้โหเค็มจัดเลยคุณผู้ชม โอ้โห santa เชี่ย ทุเรศไปปะเนี่ยลูกพี่ เอาดิมาดิทุเรศนะใช่ไหม ผมว่าไม่น่าจะจ่ายว่ะถ้ารอบนี้ไม่จ่ายผมว่าผมพอดีกว่ามั้งคุณผู้ชม มันน่าจะไม่จ่ายอะ อัตราจ่ายยากด้วยนะ เหมือนแบบลุ้นยากอะ เกมแรบบิทที่แตกนี่มันเพราะฟุกทั้งนั้นนะคุณผู้ชมเพราะดวงทั้งนั้น แต่ santa นี่ไม่น่าจะรอดนะคุณผู้ชม แรบบิทมันได้ดวง ดวงมันเข้าพอดี กล่องของขวัญเต็มเลยไม่แจกของขวัญบ้างวะ โอ้โห จ่ายน้อยนิด เรียบร้อย เห็ดลูก ป่ะโอ้โห ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม จัดอีกดอกเลยไป ให้มันรู้กันไปเลย มาเปิดมาสวยแล้วรอบนี้ แต่ 90,000 เลยได้ไหม เอากำไรแค่นี้เดียวพอเอาทุนก็ได้เอาทุนกูเลิกเลย ถ้าวันนี้เปิดมาสวยนะได้3อันเลย รอบต่อไปไปถึงต้องให้ได้อีกอันนึงเลย ถึงจะ work ขนมเค้กลูกพ่อขนมเค้กมาไหมไม่มามาไหมขนมเค้ก มาอีก2อันขนมเค้กสวยจัด มาไม่รู้รอบนี้จะ work ป่ะนะแม่งเกลือชิบหายทอนก็ทอนน้อย santa เนี่ย <coughs> 3รอบ เหลือ5หมุนสุดท้าย ขนมเค้กมาอีก2อัน ให้มันได้ตัวใหญ่หน่อยดิ ให้มันได้จ่ายบ้างเถอะกินเค็มขนาดนี้ ใครจะไปเล่นด้วย ขนมเค้ก กินเค็มเกินไปแล้ว ขออีกอันนึงขนมเค้กเอาเป็นตัวบิ๊กบึ้มไปเลย ขนมเค้ก ขนมเค้กต้องงี้หรือว่าขนมเค้กสัตว์ มาตัวบริบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มแล้วมึงบิ๊กบึ้มไม่รู้ได้รอบเพิ่มเท่าไหร่นะ ตุ้ม big big size big size ได้อีก3ไปโอ้2รอบอ่ะคุณผู้ชม เป็น10รอบนะ4รอบสุดท้าย ไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วล่ะ แต่ต้องลุ้นแต่จ่ายอย่างเดียว น่าจะจ่ายทุกรอบอ่ะ แต่จะได้ใหญ่กว่านี้น่าจะโอ้โห 17,000 โอเคสวย ก็คือถ้าจะลุ้นให้ใหญ่กว่านี้ยากแล้ว คือลุ้นให้มันจ่ายหนักๆอย่างเดียวตอนเนี้ยภายใน3รอบ โอ้โหเหี้ยจ่ายน้อยว่ะ ได้หน้ามาหน้าเดียว big win เลย 8,000 โอเค ในการที่เราจะได้ใหญ่กว่านี้มันยาก ตอนนี้ลุ้นให้มันแบบ เนี่ยคริสต์มาสอะลงมาเยอะดิ จ่าย โชะโอ้สวย big win mega win 25,000 โอ้โหช็อตนี้รู้เรื่อง เป็นไงสวยงามนะคุณผู้ชม โอ้โห จ่ายอีกที ถ้าดวงให้อ่ะ ขอเถอะ ขนมเค้กทะมาอันนึงอ่ะ ไม่ขนมเค้กก็จ่ายหนักๆอ่ะ โอ้ ขนมเค้กไม่มา ไม่งั้นนะ แตกยับ โอ้โห 27,000 โอเค ถ้าขนมเค้กมานี่บอกเลยคุณผู้ชม มีแตะแสนอ่ะ ถ้าขนมเค้กมาแตะแสนแน่ ผมจะบอกให้ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าขนมเค้กมาปุ๊บ จะได้รอบเพิ่มอีก และ Santa จะใหญ่เต็มจอ เกือบเต็มจอ โอ้โห ทุน 80,000 เกือบตายนะคุณผู้ชม บวกมา 20,000 บวก 20,000 แค่นี้ก็กำไรนะคุณผู้ชม อย่าไปต่อนะ มันไม่น่าจะจ่ายแล้วคุณผู้ชม เชื่อผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับ